เนี่ยเปิดแฟนแล้วเป็นยังดีเลยอ่ะตอนนี้เราจะเล่นไฟแล้วเล่นให้น้ำตาลละลายอีกครั้งหนึ่งไม่รู้เลยอ่ะน้ำตาลเริ่มละลายแล้วหานน้ำตาลละลายอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ไม่หรอกคงเอาตัวไม่ไม่ไม่ถามว่าอะไรผันออกแล้วไม่ได้ว่าอะไรอ่าให้น้ำตาลมันละลายก่อนใช่จริงเมื่อสุตอนนี้จะเป็นสีดำเลยคือผัดเริ่มออกแล้วงาเลยงางาขาวแล้ว ผมเคยกินแล้วคุณใสโอมัลตินหรือเปล่าุมเคยกินแล้วใสก็ได้ครับค่ะเฮ้ยไใสกินไหม่ดี๋นี้ผมบอาแล้วผมเคยกินอย่างเงี้รวมเอาไว้ผมกินก่อนดิจะดูว่ามันหน่อยมั้รู้สึกว่าเริ่มขาดไหมขาดเริ่มหลอกกันแล้วพังกี้แล้วได้เตรียมเช็ดขาดพี่ทีเช็ดทานเช็ดทานเช็ดทานเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้ว มีคนอื่นทานนะหน้าตาทุเรศมากครับมันเช็ดแล้วเช็ดไปแล้วเช็ดแล้ววนนี้เอ่เนียไหมพอแล้วยกะยกชินลกชิไหนอ่

รู้ว่าเมื่อกี้ใครทำไเลยร้อนแล้วเ่ยแม่แก้่ออเดี๋ยวเราเอออเลให้มันร้อนต้แม่ร้ให้มันแห้งมาเลอ่าแล้วเดี๋ยวพูดจะให้นักเรียนไล้นีนะการร้อกินเดียวมเนย เอฟังเดี <c ười> ๋ยวนี้ขอใช้ถั่วไม่มีเปลือกอย่าเพิ่งกินแอลแอลแจกถุงนลละบียเหระบายนะเอ็มททยถุงก็เื่อคุณเลือ้วยูทูบก่อนนะปชื่อนะแม่จะพง แม็กแม็กแม็กกินเกมทีวีดูแล้วเคยบอกรอบนึงอะแม็กกินเกมแต่กูจำคขาตายไม่ได้รู้แค่ว่าแม็กกินเกมอะรู้แค่ว่าแม็กกินเกมแม็กกินเกมเป็นรักทีวีนี่คือคุณรวยกว่าค่ะมึงยังจำได้ไหมที่มึงเล่นปลาเหยเกันอนะปลาเหยเก้อ อะไรนะไ่ร่งเว้นอ้ยปวดเยปดเอร้าเอเฮ้ยยดู มาละยู่แล้วนะยืดก้นยืดก้นทุกคนจ๋าต้องตัดทิ้งกันนะครับไอ้คนนี้ไปนั่งนู้นไปนั่งนู้นทำลายบรรยากาศไปเฮ้ทำให้ดีสินั่งดูของก่อนคนนี้ไม่ได้รู้วาันนั่งดูอ่าคอเทียนขยักเปล่า เอาไว้เดี๋ยวครูจะตรวจแล้วขึ้นห้องอย่าเพพูดกินก่อนนะเอาช้อนจบแมงเิจัจดอาดแล้วโยแมงก็ดีดังหนัก